3 คนเนี่ยเป็นมาก พี่สาวคนโตเป็นมากกว่าเขา
อืม
ปวดแข้งปวดขาปวดแสบปวดร้อนต้องพกพระพกอะไรตลอดเคียวไดโนเสาร์
เกี่ยวไดโนเสาร์
จ้ะ ว่ากันคุณใส่มนต์ดำแบบกลัว
อ๋อ
แบบเหมือนกลัวเขาอะ
ปลามาไหมพี่
กลัว กลัวกลัว พระก็ว่าถูกของ
3 คน
สามคนเลยเหรอ
พอสองพอเนี่ยเป็นมาก พี่สาวคนโตเป็นมากกว่าเขา
อืม อ๋อ
แต่ที่สองคนเป็นน้องเนี่ย มีแต่ปวดแข้งปวดขาปวดแสบปวดร้อนต้องพกพระพกอะไรตลอด
มาดูนี่ อ๋อ เนี่ยนะ
จ้ะ
ต้องใส่ผ้าตลอดเลยใช่ไหม
จ้ะ
นี่เคียวอะไรบ้าง
เคียวไดโนเสาร์
เคียวไดโนเสาร์
จ้ะ ว่ากันคุณใส่มนต์ดำ
อ๋อ อ๋อพวกเราคล้องผ้านี้มานานหรือยังครับ
ไม่ได้เลยจ้ะว่าจะพาไปหาหมอปลาเนี่ยให้หมอปลาแล้วมาช่วยหน่อย
อ๋อเอ่
ร้อง
ยหมอปลานี่ร้องเลยใช่ไหมอ๋อ
จ้ะ แบบกลัว แบบเหมือนกลัวเขาอะ
ปลามาไหมพี่ ไม่อยากเลยไง อืมให้หมอปลามาดูแลหน่อยเนาะ อืมกลัวเขารักษาใช่ไหมป้า
กลัวกลัวกลัว
กลัวหมอปลาใช่ไหม
กลัวกลัวมันกลัวมัน
อืม
ใช่
เออใช่
เขากลัวไงพี่
หัวเจ้าโคหัว
กลัวกลัว
กลัวเหรอ
เจ้าโคกลัวพี่แอนพี่ออนมานั่นที่
อืม อืมพี่ออกมาเถอะพี่ออกมาเถอะ
เดี๋ยว ออกมา
ไม่มาหมอปลาไม่มาหมอปลาไม่มาไม่มาวันนี้หมอปลาไม่มาหรอกพี่
มาออกมาออกมาก่อนออกมาก่อน
ออกมาเถอะ
ออก
กลัวป้าไม่กลัว ป้าไม่กลัว เรามาช่วยป้า เนาะ
ดิก็เก่งนักไม่ใช่หรือ
ลาดเลยลาดหัวนะ
ก็เก่งนักไม่ใช่หรือ
ลาดหัวเลย
ช่วยพวกป้าอยู่
น้ำมนต์เนี่ยนะ
ก็มีพระที่ป้าคล้องอยู่
พระนะหยิบพระให้ป้า
เนี่ยป้าพระก็คล้องของที่ว่าไปหาหลวงพ่อมาท่านก็ให้มา
เคียวไดโนเสาร์
เดี๋ยวไดโนเสาร์
เอาใส่หัว
อืม
มันก็แก้มั่งได้มั่งลูกไปพระที่ไหนมาพระก็ให้ท่านก็ให้พระมา
แล้วพระเขาดูไหมว่าเป็นอะไรอ่ะ
พระก็ว่าถูกของ
ถูกของ
ค่ะถูกของ
อืม
เขาบอกถูกของ
อืม
ถ้าเขาบอกว่าพระท่านก็บอกว่าพวกเองเป็นนะลูกเวลาถึงเวลาของเขาเขาจะเป็นมากกว่าพวกเองอีก
อืม
แต่ก็3 ปีแล้วลูกเอ้ย
ครับ
ป้าทนกันอยู่มาเนี่ย
ครับผม เอาละ ผี
ผีลูกผีแบบโดนของโดนขังทำของเวลามันเป็นนะลูกมันจะหนักวันพระวันโกนมันจะเผาทั้งวันทั้งคืนเผาอย่างก็พริกเอาเกลือมาทาเราปวดแสบปวดร้อนเผาแล้วก็จี้ปวดตามหัวเข่าตามหน้าแข้งเราตามข้อตามอะไรนี่มันจะปวดหมด
ผี โดนของ อืม อืม ครับผม
แล้ว พอเบาไปพักมันก็เป็นต่อลูก มันเป็นแบบไปเป็นให้หายเป็นทั้งปีอ่ะก็เป็นกันอยู่หมาตก3
อืม
ปีแล้วลูกเนี่ย
อืมทั้งสามพี่น้องเลยใช่ไหม
ทั้งสามพี่น้องแต่พี่เนี่ยจะเป็นหนักผีเข้าได้ไอ้พวกบ้านแค่ปวดก็ร้อนมันเผา
อืม อืมอืม
กลางคืนเนี่ยมันจะเผาเลยกลางวันเนี่ยถ้ามันเผานะป้าบางครั้งป้าก็เดินไม่ได้
อืม อืมอืม
ป้าก็เอาน้ำมนต์นี่ลูบ
อืม
ถ้าน้ำมนต์ลูบมั่งสวด ตั้งน้ำโมสวด
โดยเฉพาะวันโกนวันพระนี่นะ
วันพระบางกลพระหนักเลยลูกหนักหนักออกอาการอย่างนี้เนี่ยแต่
ครับผมอืม อืม นี่ปวดแล้วใช่ไหมพี่ แค่น้ำมนต์ลูบอืม
ปวด มันเผามันเผาไป
แล้ว ลูบไปแล้วมีอาการยังไงครับพี่สาว
เย็น
เย็นเออ
จ้ะไม่ร้อนผ้าถุงจ้ะ
เออทำไมต้องเอามาแขวนไว้
แบบว่าของให้ของเสื่อมมาจ้ะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาบอกเอามาไว้ก็ของที่มันทำมามันก็จะเสื่อมพี่สาวเลยมาไว้ตามประตูหน้าต่างทุกช่องทุกบานเพราะพี่เขาเป็นมาก
อืม อ๋อ ครับแล้วบ้านหลังนี้อยู่กี่คนครับ
อยู่คนเดียวจ้ะ
คนห้องนอนเนี่ยนะ
จ้ะห้องนี้ห้องนอนมันห้องครัวเขาก็ทำหมดทุกห้อง
อืม พาไปดูจอมปลวกใช่ไหมครับป้า อืม
ตอนแรกปลูกกล้วยไม่มีนะ
คือจอมปลวกเนี่ยคือในบ้านเราก็ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมพี่ ก็มีจอมปลวกอันนี้อันเดียวที่เราสงสัยอยู่ใช่ไหม
จ้ะ
ก็อยากให้หมอปลามาดู ให้หายพระพรหมเนี่ยมันตั้งยังไงครับเนี่ย
ศาลนี่พวกบ้านมาปลูกใหม่ๆว่ามีผีมาขออยู่ แล้วบอกให้อยู่หลังบ้าน
อืม อ๋อแฟนป้าเองอะนะ
จ้ะ ตอนที่มาปลูกกันเนี่ย
อืม
วันฝันว่ามาขออยู่ว่างั้นอ่ะ
ป้าไม่ได้สักทีนึง
อ๋อก็ยังคือเราหาให้หมอปลามาช่วยหาสาเหตุ
ใช่ ใช่สาเหตุเพราะว่า
อืม
พอดูแลป้าโดนกันพอเขาชาวบ้านเขาก็หาพวกป้าบ้ากัน
อืม อืม
บอกบ้างมงายเป็นกันไปเองคิดกันไปเอง
อืม
ใครจะพอทรมานใครจะอยากเป็นลูก
ใช่
ทรมานอย่างแบบเนี้ย
ครับ
เป็นในโลกที่เขาไม่เชื่อก็ลูกพวกป้าเป็นที่โลกเขาไม่เชื่อป้าไปทางไหนเขาก็ว่ากันเอาออกกันอีกแล้วอีสามคนพี่น้องไปกันเนี่ย
อืม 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 อืม
เป็นทั้งตัวพี่สาวที่เผาทั้งตัวเผาจนขอบตาดำโกร
อืม อืม
ข้าวก็กินไม่ได้ถ้ามันเป็นขึ้นมาด้วยลูกถ้ามันทำมึนเมามันก็ทำได้
อืม
งงลวงโง่ไม่ขึ้นเลย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ